สวัสดีค่ะ มากันแล้วนะคะ สวัสดีวันที่ 1 เมษายนนะคะ เดือนที่ร้อนที่สุดของประเทศไทยนะคะสำหรับเส้นแรกนะคะ แอดมินก็ทำคลิปแบบสวยๆ คมๆ ชัดๆ มาให้ได้ชมกันนะคะ ขอเสนอเป็นสร้อยข้อมือ 2 บาทนะคะ ลายมีนาขั้นตุ้ม ขั้นบอนนะคะ สวยงามมากนะคะ แทบจะไม่อยากพูดเลยว่าสวยแค่ไหน อยากจะให้ชมคลิปกันไปแบบชัดๆมากกว่านะคะ นี่ค่ะ ก็ตัวสร้อยเนี่ยจะมีความยืดหยุ่นค่อนข้างสูงนะคะ ในส่วนของตะขอก็แข็งแรงนะคะ นี่ค่ะ ทนทานนะคะ เราก็ง้างง่ายใส่ง่ายนะคะ นี่ค่ะ เส้นถัดมาชิ้นถัดมาที่นำเสนอนะคะ เป็นต่างหูลายดอกพิกุลนะคะสำหรับต่างหูคู่นี้นะคะ จะมีน้ำหนักอยู่ที่ 2 สลึงค่ะ นี่ค่ะ ซูมให้ดูนะคะ ลายดอกพิกุลก็จะเป็นลักษณะตุ้มกลมๆตรงกลางนะคะ แล้วก็เดินเส้นเป็นรูปดอกไม้โดยรอบของดอกพิกุลนะคะ ของตุ้มกลมนะคะ แล้วก็มีตุ้มกลมเนี่ยปะอยู่บนเส้นที่เป็นคล้ายๆดอกไม้ตลอดรอบเส้นนะคะสำหรับต่างหูคู่นี้จะเป็นงานแป้นเสียบนะคะ แป้นทับหลังนะคะ บางท่านก็เรียกว่าแป้นเสียบ บางท่านก็เรียกว่าแป้นทับหลังนะคะเนี่ยค่ะ จัดไปเป็นคู่ๆนะคะ สวยงามมากนะคะ ชิ้นถัดมาเลยค่ะ อยากนำเสนอเป็นสร้อยคอลายเบนซ์นะคะ ห้อยจี้ลูกบอล ฉลุลายนะคะ แล้วก็ลงยาเป็นสีพาสเทลนะคะ สีพาสเทลก็จะเป็นสีเขียว สีฟ้า สีชมพูประมาณนี้นะคะ แต่ว่ามันจะมีความหวานนะคะ สีจะออกเป็นโทน ออกมาเป็นโทนอ่อน นะคะ ซึ่งจะไม่ดูแบบ แข็งดูไม่ดูทื่อเกินไปนะคะเนี่ยค่ะ จะออกมาหวานๆ เหมาะกับสาวๆนะคะ เอามาให้ชมกันเลยนะคะ สนใจก็สามารถทักไปทางเพจได้นะคะ นี่เลย ชิ้นถัดไปนะคะ แอดมินก็ทำเป็นสร้อยข้อมือ 3 บาทนะคะ ลายบิดนูนมาให้ได้ชมกัน นี่ค่ะ นะใส่ก็จะแนบกับข้อมือไปเลยสำหรับลายบิดนูนเนี่ยนะคะ จะเป็นลายที่ค่อนข้างตันมากๆนะคะ นี่ซูมให้ดูกันแบบใกล้ๆนะคะ เนี่ยค่ะ สวยงาม เงางามทุกอนูนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็เวลาเลือกไซส์เนี่ยไม่ต้องเผื่อไซส์นะคะสำหรับลายนี้เพราะว่าเป็นลายแบนแล้วเวลาใส่ก็จะค่อนข้างติดข้อมือนะคะ วันนี้ก็ฝากไว้ 4 ลายนะคะ ยังไงก็ขอขอบคุณนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ channel ของเรานะคะ ขอบคุณค่ะ